สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามาดูการเก็บข้าวไม่ให้มีแมลงขึ้นนะคะ แบบคนญี่ปุ่น ไม่รู้ว่าทั้งหมดหรือเปล่า แต่ว่าที่บ้านทำแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือข้าวสารนะคะ ของบ้านอกก็คือจะซื้อจากบ้านของญาตินะคะ ก็คือซื้อตรงจาก โรงสีเลยนะคะ ก็จะได้มาเป็นถุงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่คือขวด น้ำ2 ลิตรนะคะ ที่เรากินหมดแล้ว แล้วก็ตากให้แห้งแล้วนะคะ อันนี้คือฝานะคะ ที่เราใช้ในการกรอกข้าวค่ะ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้าน100 เยนนะคะ ของอกซื้อจากที่ร้านไดโซนะคะ อันนี้เราสามารถใช้เป็น กรวยนะคะ หรือสามารถ เปลี่ยนมาเป็นกรวยกรอกข้าวนะคะ นี้ได้เลยนะ แล้วก็เวลาที่เรากรอกเสร็จแล้วนะคะ จะใช้เราก็สามารถใช้เป็นฝาปิด นะคะ ลักษณะนี้ นะคะ อันนี้ก็คือใช้เป็นถ้วยตวงได้เลย นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกรอกข้าวกันเลยค่ะ โอเค ซึ่งหน้าที่ของคนกรอกข้าวนะคะ ก็คือจะเป็นหน้าที่ของคุณสามีค่ะ คือเนื่องด้วยหน้าร้อนของ ญี่ปุ่นนะคะ คือ จริงๆในข้าวอ่ะ ก็คิดว่ามันมีไข่ของแมลงอ่ะอยู่แล้วแหละ แต่พอหน้าร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ไข่อะค่ะ ไข่อะแมลงมันฟักขึ้นมาเป็นตัว เพื่อป้องกันไม่ให้มันฟักเป็นตัว เราก็จะกรอกข้าวใส่ขวดน้ำ แล้วก็แช่เย็นไว้ค่ะ แล้ว1ขวด ถ้าเป็น ข้าวถุงเล็กๆตามซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะ ทำวิธีนี้ได้สะดวก กว่านี้เนาะ ตอนที่มันใกล้ๆจะหมด <laughs> ด้วยความที่ถุงมันใหญ่มากนะคะ ก็จะลำบากนิดนึง เราก็ ไม่ไว้ข้างล่างอ่ะ 何でした
あ、4つ隠すのかな。
上持ってた方がいいんじゃないですか。
あ、上。
ก็คือขวดนี้จะเป็นขวดที่เราจะใช้เนาะ เพราะว่ามันไม่เต็มขวด ส่วนขวดที่เราจะเก็บไว้เราก็จะยังไม่ใส่ฝานะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อฝาครบทุกขวดเนาะ ก็คือใช้มีอันเดียวก็พอค่ะ เสร็จแล้ว โอเคไหม
ได้
เยี่ยม
อืม
หลังจากที่เรากรอกข้าวสารเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือ เราก็จะเก็บไว้ที่ตู้เย็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คืออันปัจจุบันที่ใช้อยู่เนาะ แล้วอันนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้ พออันนี้หมดแล้วก็ค่อยสลับฝามานะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสริมนิดนึงเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าทุกบ้านที่ญี่ปุ่นใช้วิธีเดียวกันนี้หรือเปล่า เพราะว่าเคยไปหาซื้อไอ้ตัวฝาเนี่ยค่ะ จะเอาไปให้คุณแม่ใช้ที่ไทย เราก็ไปที่ไดโซที่สาขาที่เราไม่ได้ไปประจำ เราก็ไม่รู้ว่าของอ่ะเขาวางไว้ที่ไหน เราก็ไปถามพนักงานว่าเฮ้ยมีฝาที่ใช้กรอกข้าวสารใส่ขวด หรือเปล่า พนักงานตอบกลับมาว่า คือ ที่นี่ไม่ได้กรอกข้าวสารใส่ขวด ペットボトルに米を入れないと言われた。ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย <laughs> ไม่สิเราซื้อที่ไดโซแล้วบ้านเราก็ทำ บ้านใกล้ๆเคียงก็ทำอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าคงมีบางบ้านเนาะที่ไม่ได้ใช้วิธีเดียวกัน ก็ลองเอาไปดูแล้วกันนะคะ ถ้าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ